Let's go
เอาวะ กด ready
เออไปไป
โหได้ skin หอกได้ skin grappling hook ด้วย
แต่ก็โดนโดนเหมือนโดนซ้ำอ่ะ แต่คือกะ
มันโดนหักหลังอ่ะ <laughs> มันโดนหักหลัง
คือแบบมัน มันมัน pre-order แล้วมันได้มาตาลีแล้วมันไม่ควรมาตาลีอีกเลย
Time.
อืม ใช่ลงไหนครับพับ
กลางเมืองนะฮะ
พระ
อันนี้อะไรเนี่ย มัน accept challenge ได้ด้วยก็คือ complete หนึ่ง match today มันต้องซื้อ quest เหรอ
ไหนครับ เดี๋ยว
คือ
ไหน
ผมเปิดไลฟ์อยู่อะ
อ๋อเนี่ย accept challenge ผมมีไอ้
ก็คือ เหมือน
เศษ
เราควรใช้ไหมหรือเราควรเก็บไว้
เดี๋ยวผมลองใช้ดูก่อนเพราะผมมีมีสองอันผมใช้ได้
ใช้คาตานะ
Mark the enemy one time mark ยังไงสัตว์
มันได้ reward complete หนึ่ง match ใช้คาตานะสองพันหก quest scroll ไปวิ่งไหว้พระ <laughs> มา
เออ แล้วมัน mark ศัตรูยังไงวะครับกดเมาส์กลางเหรอ
Spools first, then we talk.
อ๋อ กดเมาส์กลางก็ mark ศัตรู
อ๋อ อ๋อหมายถึง spot
I spot the last one there.
อ่าอ่าฮะใช่ครับ มันมัน quest มันบอกว่า mark อะ <laughs> ก็เลยว่าเอ๊ะ mark เหรอวะ เฮ้ยผมมาเต็มโตเลย
โยโตฮิเมะ
เนี่ยโอ้ถ้าตอนผมเซิร์ฟ beta หลวงพี่ผมแต่งเต็มกว่านี้มีวงจักระข้างหลังโคตรชอบ
อืมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว skin หลวงพี่เด็ดๆมาก็ เปล่า
ละลายเจ็ดร้อยอ่ะ
ผมละลายไปแล้ว
วงจักระก็เจ็ดร้อยอ่ะ
ผมมี quest คาตานะนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปดู
ไม่หรอกเพราะว่าของมันไม่ได้หายากเลยนะใช้ใช้ไหม
โอ้ เนาะ เฮ้ย มี spear เว้ย
ไม่ได้เล่นนาน
ไม่ได้เล่นเลย
เออมัน เห็นเขาไปเล่นไอ้นี่จีนกันเนี่ยเซิร์ฟจีน มี
I found
ก็
มี quest bounty เลยนะฮะเอาไหม
something very good.
คืออะไรฮะ
มีเกาะแฮะ
spot ไปแล้ว ถ้าเจอ
เอาเกาะ
เจอไอ้พวกซ้อมเซิร์ฟจีนมาเราคงไม่เหลือแล้ว
เออโอ้โหซอนโซจีนมาโกงมันโกงเลยอะไอ้เกาะฟ้าเต็มเลย บ้า บ้าท่านขุน
เราต้องรื้อฟื้นกันสักพักนะ
พักใหญ่ด้วยแหละ เดี๋ยวเพื่อนไปไหนวะ
เอ็มโอเคเราก็อยู่ในวงเราชิวๆวิ่งฟาร์มไปก็ได้ถ้าเจอก็ spot เมาส์กลางไป <laughs> รู้สึกช้ามากๆอะคือแบบจะหงจะฮุกนี่ร่วงอ่ะ
What do we have here?
โอเคได้คาตานะม่วง แต่เกมแรกส่วนมากมันจะเจอบอท
มีมีดมีมีดนะครับเอามีดไหม
มีดอะไรเอ่ย
มีดสั้น
อาวุธใหม่เหรอ
อ่าฮะ dagger
ก็ว่าเห็น skin
มีคาตานะนะอันนี้มีคาตานะ ด้วย
What do we have?
ผมถือคาตานะม่วงแล้วไม่เป็นไร
A lucky find.
ติ๊กติ๊กบอกเพื่อนเฮ้ยมีดาบคาตานะนะแต่ตัวเองเล่นเอา dagger ไปแล้ว dagger ฟ้าไปแล้ว โคตรเร็ว
ผมถือนะม่วงอยู่ไม่เป็นไร น่าจะพร้อมในระดับหนึ่งเหลือของตีไกลสักสีฟ้า
ผม
โอ้
มีปืนนะเอาป่ะปืนพกสั้นเอง เฮ้ยใครยิงใครยิง
เออโหมาทั้งตีมาทั้งตี
This is no time for peace and prayer.
Beware, your enemies are close.
Join the fray and I'll up your pay.
โอ้โหพิษ
I will remember.
โคตรเกลียดแบบตรงแถวนี้เลยอะ
มันยึดอะเนาะ
Fortune to you in
ใช่แล้วเพื่อนแม่งแกล้งกันได้นะ
Fortune to you in the next life.
เรียบร้อยครับ
โอ้ยปั๊มเลือดกัน
I did need a bit of
<laughs> แม่งลดเลือดตรงๆ เอ๊ะเราผ่านศพแรกไปด้วยดี กับปิ้ง ลองสอดมีดมันเป็นยังไงเนี่ย โอ้เท่นะเท่เท่ เท่ใช้ได้ เรา ควรมูฟไหม ตรงนี้เรา
ว่า
มันฟาร์มยากกับเมืองเนี้ย มันสูง
กด เราอยู่ในวงอยู่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับต้องไปฟาร์มอีกที่หนึง
ไอ้เออผมต้องทำ quest ป้ายนี่หว่าเนี่ยเขาเปิดป้ายเนี่ย
มีเออนะครับ
ทำอะไรเอ่ย ค่า
ตี้
ค่า เอ็น พี ซี เราต้องไปนี่
Run like rubies,
นะฮะ เราตรงไปเลย
dash like diamonds.
อะไรวิตามิน วิตามิน วิตามิน บี สิบสอง สูง
The shadow will shortly begin to spread.
ผมทำ การบ้านในการคิดนะว่าเอ๊ะ ของกองหนึ่งมันใส่เท่าไหร่กองแบบช่องหนึ่งเต็มเต็ม grappling hook ช่องหนึ่งใส่ได้หกอัน แล้วถ้าเรา ใส่ grappling hook หกอันสองช่องก็เป็น สิบสองอัน ส่วนเลือดกับวิตามินใส่ได้อย่างละสองก็ใส่สองสอง
อืม รู้สึกว่ามีดจะมี เหมือน passive พิเศษตอนเราแดดจะเป็นสีทอง
Shadows approach.
ใช่ไหม
The shadow thickens.
ว่าไม่แจ้ในเหมือนกันนะ
ผมเอาธนูนี่ โอ้ อันนั้นคนเหรอ ชอบติดที่ขวาใจเนี่ย โอ้ยเข้าหัว <laughs> เข้าหัวมันเฉย
อ้าว ตายห่านเลย
Time to go dark.
อะไรวะ
เออเยอะมากเลย
Shoot!
เดี๋ยว เลือกตัวไม่ถูกเลย
This junk can't even aim.
This is no time for peace and prayer.
ตะลุมบอลจัด
Join the fray and I'll up your pay.
Fortune to you in the next life.
Why do they challenge me? It never ends well.
เออเออโอเคได้
ตายห่านไม่หมด
quest มี quest อ๋อไม่ใช่ quest ด้วย
เอ๊ะหลบโหจุก เปิดเปิดเออเท่เหลือเกิน เฮ้ยมีโบด้วยวะครับ
อะไรคือโบน เฮ้ยใครเหมือนใครยิงมาวะนนนนน
หลวงพี่ตีละ
ลืมเปลี่ยน
You're more valuable dead.
เอ๊ะ
เออ แต่ว่าลองมีดสั้นดิ
น่าจะใช้ยากสุดเพราะว่าเราไม่เคยจับ
ต้องลองจับดูสักครั้ง ผมอยากได้ไอ้นี่ว่ะ กระเป๋าเพิ่มอยากได้ของเพิ่มอยากได้ทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
กระเป๋ารอไปซื้อเอาน่าจะง่ายกว่ามัน drop ยากมาก
เฮ้ย
ๆไปเก็บของกัน
Attack Sojet Melee Resistance
What do we have here?
โอเค อ๋อมันเป็นหลุมศพคนตาย
นี่อะไรวะเนี่ย
นี่เราฆ่าคนอย่างเลือดเย็นนี่ว่ะ
จำ quest quest ที่เดิมมะเนี่ย
เออ
Oh, oh yes.
โอ้ปืนม่วง
I like this a lot.
เอาไปเลยก็ได้นะครับ เอ้ยเอาป่ะฮะปืน
อ่าผมถือปืนปืนม่วงแล้วฮะเปล่าผมมาฟาร์มอีกใกล้ๆที่นี่ผมอยู่ตรง quest
อ๋อ
โอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวคน
ของผมน่าเจอตัว quest อะไร
เฮ้ยโหดาบใหญ่โหคิดถึง มาเจอกันนานคิดถึงจังเลย ไปไหนแล้วล่ะ
I've already forgotten your name.
เรียบร้อย
Our foes approach.
เฮ้ยมีตัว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 
เออ
ตัวตัว
It looks much better like this.
น่าจะ bot ล้วนๆเลยมั้งเนี่ยเวลเรายังเล่นเกมแรกอยู่
I've already forgotten your name.
ถามถามว่าความสนุกมีไหมเออสนุกอยู่ได้ตีบอทอะ
Have to look good for my foes.
ตีบอทอย่าเลยนะ
ถ้าเกมเกมแรกไม่เจอ bot จะให้เจอคนนี่ก็หยาบอยู่
อืม
แบบ overlay แชทผมไม่ขึ้นว่ะ ปรับ
เออ
กลับ
เฮ้ยมีมีคนยิงผมมีคนยิงผม
โอ้
ไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปรับอ่ะ
ตัวเห็นตัว
โอเคผมตามไปอยู่
Enemies are nearby.
โอเค quest เสร็จไว้
Make for this region instantly.
มันเพิ่งเกิดเปล่า <laughs> น่าจะ
Not the first, not the last.
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอะไรโดน
เฮ้ยมาก็มาแล้วมาบนหัวเต็มเลย
Not the first, not the last.
มีตัว ทรายถ้าไม่ชอบทราย
มันหยาบ
<laughs> โอ้กี่ตัววะเนี่ย อีก ตัวหนึง
What a hungry thing the grave is.
ชั่วโมงนี้คือตีบอทฮะ
อาร์เมอร์
เราไปหาสุ่มเจดที่ร้านหน่อยดีไหมเนี่ยเฮ้ยไปหา quest ก่อน
Come on.
ผมว่าวงน่าจะไม่ได้ไอ้นี่มาก
เราเราอยู่ในวงนะตอนเนี้ย สบายสบายอยู่ครับ
เดี๋ยวมา มาถึงวงหลังๆเรา
ไม่ค่อยต้องรีบเท่าไม่ค่อยต้องรีบหาวงเท่าไหร่
เราหาป้าย quest ทำแล้วเก็บตังค์ไปสุ่มของเจดเดี๋ยว
อืม
เผื่อได้เจดทองมาเล่นเพลิน
กดแท็บเพื่อดูเงิน โปรเจกต์ผมเท่าไหร่วะเนี่ย
ๆล่างซ้ายเราก็เห็นเงินนะตรงชื่อ
อ๋ออ๋อตรงไหนเนาะ
ล่างซ้ายตรงชื่อเลย
อ๋ออ๋อ โทษทีมองไม่เห็น <laughs> ยังไม่ใช้ร่างยักษ์เลย ดีแล้ว
Sturdy again. How luxurious.
<laughs> เก็บไปใช้
เผื่อเจอเผื่อเจอสุ่มคน
Go here.
<laughs> ไปร้านเลยไหม <laughs> ว่า
ได้นะผมว่า
ป้าย quest มันอยู่ไหนแล้วไม่รู้
เดี๋ยวได้โบโอเค โอเค ได้โบเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะเหมือนมันจะเก็บตังค์ให้อัตโนมัติใช่ไหม เรา
ครับครับ
เราไม่ต้องเดิน
ตังเก็บให้อัตโนมัติรูดเลย เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับตังอะไร
ละร้านอยู่นี่
Hmm.
เก็บให้เอาเองเลย
เอ๊ะแป๊บนะ
มีมี quest ตรงนี้ครับ bounty เอาสัก หน่อยไหม
Let's get a move on.
ถ้าถ้าเห็นก็เปิดเปิดได้เลยฮะเราไม่ทำถ้าเราทำไม่ได้มันก็ไม่ได้เสียหาย
เนาะ
โอ้โหทำไมมันเป็น quest เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีมาทั้งตีเลย เป็นตี้ bot อะดิห
แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง
ัวมีหัว quest อย่างเงี้ย
At once.
You're more valuable dead.
อืม อืม เออตีไม่โดน
ไหนตัว quest วะนี่ไง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
Not the first, not the last.
ตายสอง หมด
Why do they challenge me?
หมดแล้ว
หมดละ
Never ends well for
แปลงร่างกลับ อืมอืมชนะเลย
It looks much better like this.
มีสตนะ
เราไปสุ่มเจ็ดกันเดี๋ยว
เดี๋ยวโซเจ็ต แดง เลน โซเจ็ต เซตเจ็ตโซ แคปปิ้งฮุก อืม
มีอะไรให้ซื้อบ้าง โอ้หมื่นหกไปวะ
ไปไหนฮะไปซื้อตรงนู้นเหรอ
ป้ายมังกร ผม ซื้อได้ไหมทำไมมันซื้อซื้อไม่ได้มัน เพื่อนเราซื้อออกซื้อช่องไม่พอ โอเค
โอ้
แล้วก็สุ่มเจ็ด
What do we have here?
ได้อะไรโอ้ได้ทองคาตานะไอ้นี่แน่เลย
อ๋อเอ้ยเอ้ย skill นี่ก็ดีนะเดี๋ยว
มันมันอยู่
ว่า ซื้อช่องก่อน ซื้อช่องไว้สองช่อง Weapon Back Upgrade อันนี้ไม่เอา แล้วซื้อ Lucky Soldier
ช้อปปิ้งไง <laughs> โดนยิงหลังโดนยิงหลัง ช้อปปิ้งเพลินๆ โอ้โอ้โอ้
It was not to be this time. I will remember you.
ดับเบิลคิวไป
And who said you can't buy health?
เหมือนเห็นไกลๆมาอีกนู่น
They're over there.
ปั๊มหรอ มาช้ายัง
Ready for everything. Well, maybe not everything.
หายไปไหนแล้ววะนี่ไง
I spot the rascals there.
บอท บอทหลอนอะ
ซื้อของไงวะ
ชิงชิง มันปั๊มหน้าด้านหน้า
I've already forgotten your name.
โอ้ แรงได้ใจจริงๆ เอาไปสุ่มเจ็ดให้หมดเลย
โอ้วงบีบ
โอ้ยวงวงวง ไป แซดบอย คนไทยแล้วเนี่ย
แซดแซดบอย
ซอย แบด
It looks much better like this.
มันเปิดไมค์ในเกมด้วย
น่าจะได้มั้งครับ
เฮ้ยทรายมา
ถ้าไม่ชอบซ้าย
หนึ่งสอง ต้องคลิกขวาเหรอวะ มาอีกตัวแล้ว โอ้
ปล่อยมันตายในวงไป
โอ้
You're more valuable dead.
เอ้า
เลือดเลือดโลเลือดโล
Sturdy again. How luxurious.
ปั๊มปั๊มปั๊มสู้ปั๊มสู้ ระวังเลือดเลือดเลือดดูเลือดด้วย
And who said you can't buy health?
เร็ว รีเลือด
I found something very good.
เกาะม่วง
I did need a bit of a
โอ้โห จุกวงกันนะทีนี้ ตุนเลือดไว้หน่อย ปั๊มเกาะ
Have to look good for my foes.
เออเจอคนโอ้โหจริง
One.
โอ้โหจะเจออะไรเยอะขนาดนั้น
บอทก็ขยันวิ่งมาหา
ไปแล้วไอ้เหี้ย
อ่าหอกตกไปดิ
โอ้วงวงอยู่ใกล้เอง
I've already forgotten your name.
วงอยู่ใกล้ ไปถึงวงก่อน
ผมตุนเลือดเยอะอยู่
That's got our name all over it.
ตุนไม่เร็วอ่ะ เหมือนผมจะต้องใช้หมดด้วย
Sturdy again. How luxurious.
เอ อจะตายนะ
ตายเออ
เออ ทานทันปะ
ลอง
โอ้โหเราเจอคนขวางทาง โอ้เพื่อนเราจะตายอีก เออโหเจอ skill ของทองไปไปเนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งไปชุบอ่ะเพื่อนก็ล้มเอา
Forgotten your name.
โอ้ยหนอชีวิต เฮ้ยตัวเองก็จะล้มไป
Who said you can't buy health?
ตายตายตาย เฮ้ยวงแรงมากเลยอะ ไม่ไหวอะนะโหวิ่งมาอีกสามตัวบ้าปะไม่ทันละ ผมต้องไอ้นี่ละ
Never see it coming.
ผมต้องไปเกิดอุ้ยบอดเราวิ่งมาขวางทางเลย
มันวิ่งมาสามตัว ให้มันตายวงไป
นี่เต็มแล้วยังไงครับสามคน
อ่าขาดคนหนึ่งครับ
ครับอ่าครับ
อ๋อโอเค ไอเดียนะครับ ชื่ออะไรบ้างเนี่ยครับ
ชื่อชินฮะ
ผมชื่อปาร์คครับ
อ๋อ
Shoot! This junk can't even aim.
สวัสดี ครับ
สวัสดีคนดูอีกแปดหมื่นคนนะครับ
โอ้ยสามลุมสามลุมหนึ่งมา โอ้มันปั๊มนี่หว่าเชี่ยละ โอ้โหมากี่ตัวเนี่ย
อันนี้ได้เล่นตอน close เอ้ย open beta หรือยังเนี่ย
I've already forgotten your name.
เอ้ย close beta
ได้เล่นมาแล้วนะครับโคเบต้า
โอ้
ผมได้เล่นสองวันเองตอนนั้นติดเลย
เออ
Have to look good for my foes.
ผมก็ประมาณนั้นครับสองสามวันนะผม
เอาเหรอ
มันไม่มีดอกบัวให้เกิดใช่ไหม
ผมโหดอกบัวแถวนี้ก็เกิดก็ไกลอยู่อะผมไม่ได้
And who said you can't buy health?
เกิดเลย ผมลืมไปว่าเกิดดอกบัวได้ผมลืม
มัน ดอก ดอกบัวมันไอ้นี่หมดก่อนนะ
ผมผมลืมผมลืมไปว่ามีดอกบัวให้ เกิด
And who said you can't buy health?
มัน ผมโดนลุมหนักเลยป่ะแต่มันถ้าเป็นบอทไว
ครับพี
สองสาม
บี จีน่าจะมีเกิด ดอกบัวบ้างนะ
I can't use this.
ซ่อมดาบก่อนได้ไหม
Mm, no.
อย่าบอกว่านั่นไงที่ซ่อมหมดว่า <laughs> ก็ว่า
เก็บจบละ
มันเบาๆแต่เหลือกี่ตัวเหลือสองตัวเอง
เคาน์เตอร์ก็ได้มั้งผมว่า
เอาดาบอื่นมา เอ๊ะ ผม
Have to look good for my foe.
เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์แล้วบอทตกเลยดีกว่าผมว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
หลุมมันหลุม
Ready for everything.
กูควักทุกอาวุธที่มีเลย
Well, maybe not everything.
ปั๊มเล่นนะ <laughs> อยากเล่นเนี่ยอยากเล่นนะแป๊บนึงไหนๆมันก็เหลือตัวเดียวแล้วหน้าด้านๆลงยันนั่น <laughs> ยัดหน้าแม่งไป รอ
Have to look good for my foes.
รอดูมันตายอย่างทรมาน
เราหรือมัน
มันสิเราไม่โดน <laughs> damage
อ๋อเหรอฮะ อ๋อมันมันมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหรอผมก็ลืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ผมว่า ผมเลยสนใจเนี่ยของที่มันโอ้ยนอกวงนี่ว่ะผมเลยสนใจของที่มันลดราคา
อุ้ยเหลือสองคนแล้ว เอ้ยเหลือสองคนเองนี่ว่า
ทรมานมัน <laughs> มันอยู่ ทรมานมัน
Not the first, not the last.
ร้อยชนะ
<laughs> สิบเจ็ดตัว
เก้าไปเก้าเอง
อ่าส่งเลขไอดีมาเลย
ส่งใส่ในแชท
เขายังอยู่ปะ
ชินเลยครับ อยู่ไหมครับ
จริงไอ้ชื่อของผมเนาะ
เดี๋ยวนะ
เอ่อเข้าไปตรงหน้าหน้าล็อบบี้เราอะครับแล้วก็ไปดูตรงรายชื่ออะครับมันจะขึ้นเป็นตัวเลขเหมือนเลขบัตรประชาชน
อ๋อ